United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างคริส วิลเลอร์จาก Daily Mail ได้รายงานว่า อังเดร โอนาน่ายืนยันแล้วว่าเขาจะกลับไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูน ซึ่งจะทำให้เขาอาจพลาดการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 7 เกม หากเข้ารอบสุดท้าย โดยตอนนี้ยังลุ้นในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ ซึ่งอยู่กับนามีเบียและบูรุนเดีย สำหรับการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจะเริ่มต้นเตะ 13 มกราคม ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2024 โดยจะลงเตะกันที่ประเทศไอวอรี่โคสต์วิกตอร์ ลินเดเลฟยืนยันแล้วว่าไม่มีความคิดอำลาถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดในหัวของเขาแม้แต่น้อย โดยปัจจุบันเขาเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่สโมสรยังมีออปชั่นในการขยายสัญญาอีก 12 เดือน ซึ่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการรายงานว่าแรนสโมสรในประเทศฝรั่งเศส สนใจดึงตัวลินเดเลฟไปเสริมความแข็งแกร่ง แต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้น แต่ล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์อนาคตของเขาว่า ผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมยังมีสัญญากับแมนยูอยู่ ดังนั้นผมสามารถบอกได้เลยว่าการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยสักนิดเดียว เผยเบื้องหลังซานโชเกือบย้ายไปอัลติดีฟาสเดลี่เมลได้เปิดเผยว่าในช่วงท้ายตลาดที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยยืมตัวจาดอนซานโชไปให้อัลติดีฟาสก่อน deadline ตลาดซาอุดิอาระเบียที่ผ่านมา แต่สุดท้ายทั้งสองสโมสรก็ตกลงเงื่อนไขกันไม่ได้ ซึ่งในช่วงท้ายตลาดอัลติดีฟาสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อผ่านตัวกลางสำหรับซานโชซึ่งนักเตะเองก็สนใจอยากย้ายไปตะวันออกกลางด้วย แม้ว่าแมนยูพร้อมปล่อยดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ไปอัลติดีฟาสแบบยืมตัวฟรีตลอดทั้งฤดูกาลแต่ดีลดังกล่าวต้องแนบเงื่อนไขบังคับซื้อขาดมูลค่า 50 ล้านปอนด์ด้วย ซึ่งสโมสรซาอุไม่สามารถจ่ายให้ได้ทำให้ดีลนี้ล่มไปเลย ไรอัน กิกส์ตำนานทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราต้องการเห็นทีมรักของเรามีการเทคโอเวอร์สโมสรโดยเร็ว และมองว่าชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานีน่าจะเป็นแคนดิเดตที่ดีที่สุด ซึ่งกิกส์ได้กล่าวว่าผมคิดว่ามันก็เหมือนกับแฟนบอลทุกคนนะ เราต้องการให้เรื่องนี้ถูกจัดการให้เสร็จสิ้น หากว่ามันมีการเทคโอเวอร์ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย ผมรู้ว่ามันมีเงินมูลค่าเป็นพันๆล้านปอนด์แต่จัดการให้เรียบร้อยเถอะ ในสนามมันไม่ได้แย่นัก หากว่าเราคว้าชัยชนะและคว้าถ้วยรางวัลได้ ประเด็นนี้คุณก็อาจจะรอดไปได้ แต่เราไม่ได้เอาชนะในการแข่งขันและไม่ได้คว้าแชมป์เลย ซึ่งมันยังเพิ่มแรงกดดันให้กับนักเตะและผู้จัดการทีมจากเสียงดังมากมายจากภายนอก ผู้จัดการทีมมีเรื่องให้ต้องจัดการในสนามมากพอแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องมีความกดดันเพิ่มเติมจากงานแถลงข่าว และโดนถามเกี่ยวกับข้อเสนอในการเทคโอเวอร์ ส่วนใครจะเป็นเจ้าของ ผมไม่รู้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร แต่ดูเหมือนว่าชีจาซิมบินฮามัดอัลธานี ทุ่มเงินมากที่สุด และจะถือหุ้นแบบ 100% ปิดท้ายกันที่ผลงานสุดเดือดของแม็กทอมและฮอยลุน ในเกมยูโรนัดล่าสุด สกอตแม็กทูมิเน่ยิง 1 จ่าย 1 พาทีมชาติสกอตแลนด์ถล่มไซปรัสไป 3-0 ทำให้ในตอนนี้แม็กทูมิเน่ทำไปแล้ว 6 ประตู เท่ากับรามุสฮอยลุนกองหน้าเดนมาร์กคนใหม่ของเรา ส่วนทางบรูโน่เฟร์นันเดสทำไปแล้ว 3 ประตู ส่วนการแอสซิสต์นั้นเอริกเซนจัดไปถึง 3 แอสซิสต์เลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ